รีวิวจอมมารบูฮีโร่สาย tank support skill โคตรป่วน damage โคตรแรง skill passive เมื่อจอมมารบูตายจะแยกชิ้นส่วนเนื้อออกเป็น หก ส่วน หากชิ้นเนื้อไม่ถูกทำลายจนหมด จอมมารบูจะฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เมื่อจอมมารบูออกจากการต่อสู้จะเด้ง เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สอง วินาที skill หนึ่ง จอมมารบูเสกศัตรูให้กลายเป็นเค้กหนึ่งวินาทีแล้วทำ damage เวท และเมื่อใช้ใส่ minion ที่เลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นการ last shot และฟื้นฟูเลือดของตัวเอง skill สอง จอมมารบูดูดศัตรูเข้ามาหาตัวเองทำความเสียหายเวทและลดความเร็วเคลื่อนที่ของเป้าหมายลง และจะได้รับ barrier ดูดซับความเสียหาย สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง สาม ครั้ง skill ultimate จอมมารบูชาร์จระเบิดโกรธสร้างความเสียหายในระยะโจมตีเป็น damage เวท สามารถทำ damage ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด แต่ในขณะชาร์จจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ หรืออาจถูกขัดขวางได้ ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูครับ ถือเป็นฮีโร่สายแท้งตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆ มีทั้งความอึด
Rampage.
แถมยังมี ulti ที่โคตรแรง